นะรอยตัว
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอรินนะคะ
รอยตัว
ดู
ครับ
พายเคนนะคะ พายเคนกำลังจะ
เดี๋ยวอีก
เอา
เออ
สับปะรดนะคะ เอาตัวอะ
มาตาเรา
ตัวตัวตีบแน่สถานนางกา
เอ้ยโอ้ยจีตุกไทยรู้ตัวตัวตัวบงตัวเนาะ
ตัวตีบเลย
เออ ไอ้ยันอ่ะเสียจ้าพี่พอเจียงตู้เขาเจียงเออเขาเจีย แต่ไม่ละการนั้นอาศัยเรื่องแบบนี้นะ เวลาเจ้าเป็น
anh đinh trả bố.
ลาลากันอะไรลาหนึ่งโก้ละอะไรก็ พอในสัตว์ในแบบนี้
จะเอาสับปะรดนะคะ ไปให้ม้า
เออทางใจเราไปฟื้นละทางรูปพ่อ นี่เตะนี่มัน นี่เตะปองนู่นนี่ครับนี่ เตะบอลเจ๊เตี้ย นี่บอลเจ๊เตี้ยเลย ผมมือมัน โอเคเขาทำเป็นเองเขาได้ไง มาเจ๊จัดเราเลยครับ เออมาเจ๊เลย ลาได้ไหม คุยซะตัวไปเลยเนี่ย เออ
ตกแล้วค่ะ ตกแล้ว
โง่มอนเลยนี่ ไม่ชั่วละ ละ ตายกันนะเวลานะ
เฮ้ย
ลา
เออ ไม่
ลาคาไล่จ้าพี่ไปดู
โอ้อุ๊ย
เก็บ ว่าตอนอ่อนคือเก็บแม่ควายควายอาใส่หาเก็บ เก็บ ลาจ้าปะ
อุ๊ย
จ้าเนาะ เก็บบน
กินไหม
ตัวมาไว้ดูบนเออดู
เฮ้ยเฮ้ย
บน
เฮ้ย
ดู บนบนเก็บบนเก็บดู อ๋อปะปะ ปะ เก็บน่าอยู่เก็บ เก็บมาเก็บบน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  บนสูง บน สูง บนมาจะซื้อนั่นล่ะดูบน สูง ความสุดจะไว้ไหมเนี่ย เก็บ
อืม
เก็บมา
เอาม้ามาฝึกนะคะเอาลูกมา
เก็บเอาเพียงจ่าเก็บ ดูบน
ตอนนี้ยังตื่นกับช้าง
บน
ช้างก็ยังตื่นกับม้านะคะ
บนหูไอ้ไหม บนเก็บลงโตเลยดูบน ดูเก็บมาเก็บบนเนี่ยบนบนบน บนดู บน บน อีตัวหมอนี่ ฮะ ดึงโอ้ช่องแม่ป๊อบแม่ป๊อบบอกก่อนให้ เอาไปแม่ป๊อบ ครับพี่ จ้าจ้าครับกับพี่ จ้าครับ โอเค จ้ากระตุ้นเคยจ้าครับแต่พี่จ้าเพื่อจ้าแล้วจ้าลานะพี่ อัดลมจ้า
อุ้ยกินค่ะกิน
ผมเพิ่งโกหกหินอยู่
ม้านะคะม้ากินสับปะรดด้วยค่ะ
โอ้จ้าโอ้ กระพุดกระพุด
ขอบคุณพายเคนนะคะขนสับปะรดมาให้น้องม้า
ตัวนี้ละจ้าเพื่อจ้ารอตรงนี้ละ
ดูนะคะ
จ้าเนี่ย
นี่ กินนะคะกินกิน เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ตัวเมียด้วย เอาไปให้ธัญญานะคะธัญญา หนึ่งสองอึ๊สจึ๊บถึงไหม ไม่ถึงนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ เปิ้ลเปิ้ล อึ๊ชาอ่ะ กินนะคะกินกินกิน โอ้คุณพ่อนี่ ควานที่สุดยอดจริงๆนะคะรู้ด้วยว่าม้ากิน เปิ้ลไม่กินหรอเปิ้ล เดี๋ยวเราจะออกแล้วนะ ไหน <coughs> กินไหม กิน <laughs> สุดยอดจริงๆเลย ไปค่ะ นี่นะคะพายเคนก็จะเป็นฝ่ายบริการนะคะพายเคน ก็จะเป็น จะเป็นคนเอาไปให้นะคะเอาไปวางไว้ ไม่งั้นนะคะพวกเราขนทั้งวันก็ไม่ได้เท่าพายเคนนะคะ นางจะเป็นผู้บริการ ทำงานได้ทุกอย่างนะคะพายเคน คาราบาวมั้
ไปล่างไปตื่น อ๋อ
พออันตัวคาราบาวบ่
ลมโดยเรามือที่โคแน่เลย
ฮะพ่อ อันตัวคาราบาวบ่
เออเจ้าตัวละห้าเจ้าตัวละ อะไรตัวละพอได้คนติดกันอ๋อ
ตุ๊บะสองเนาะ
เยอะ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  อยู่ปั๊บเดียวห้า กี่เดือนเนี่ยอยู่ เลื่อนวะ ถ้าจีนอยู่ของจีเลื่อนวะ
อยู่อะไรเรียนเอามันยุด
เนี่ยจะไปเลื่อนวะ
นยุดนยุด
เดี๋ยวนั่นอันนี้มันก็ นายจะบินเขาหักตัวนี้ไปตอนปัดตรงคุณเนี่ย โอ้นายจะบินหักตัวนี้ไป
มันก็ไหม
โอ้โหละไงเนาะ
ต้องใส่แล้ว
แต่ว่าที่โกนี่โม่หอน
นะ การโดนตามาสู่
ไอ้รถให้โม่
มือต้องจบหนึ่ง
ยัง
เกิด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 แล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยโม่ที่ทางวงที่รับไปทุ่มกูนี่ มองไปมองกันบึ้งครับเจ้า แม่ยำทุ่มมาให้เจ้านี่เลยฮะ เพื่อยามจ้างนะส่วนที่กลาจ้างนี่
แล้วแล้วโบแล้วบุญละว่าโบ
วะ
โตยีแล้วรู้ละ
โอ้ระวังงานตีสี่เนาะ ว่างานตีสี่ก็แล้วใกล้ความเกี่ยงแล้วก็ต้องตอนเย็นนิดเนาะ นั่นน่ะ มองต้องตอนเย็นลิง
น้ำที่ดังโบ
จ้ะ
เข้า
đi tôi ngồi ra lao á tôi đi học tôi cho rồi
ไงเปี้ยรถสิบล้อคือโบราณเนาะ
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว
nhiều là trong lúc là giang lúc
ไก ถ้าคุณให้รถควายเท่ๆอยากพวกเราอ่ะ
đấy là trong giang lúc
พวกเรานะว่าบ่จิเปี้ยรถเนาะ
ว้าย
จีเห็นนั่งยังวิ่งกับเพื่อนนะ
thì là cái lúc lúc đó này đây này này lo giang lúc
ว่าแต่สักคนทุกท่านโบ
hả
สักคนทุกท่านโบ
Bố này
เรียบร้อยค่ะ ทำงานเสร็จก็ได้กินนะคะ
Ồ, cô máy cái gì chia ra nó nó hai nó có ạ.
บริษัทที่คนอาพี่มาปัว
Còn tôi mua cái hả? Ở hai ở hai nó có ở hai gì thấp mình sợ mới còn phải phải chịu lo bởi vì hai chị đây mình
ดูจีฮัตตัวรออยู่ในอยู่ที่นั่นจีฮัตตัวรอ
Hát nó nào được gì là
我这个家，
ยาที่พวกที่ฮัตไอ้มุกที่ก็เล่นรอเลย
这个家吗？
anh cha ơi, anh hát nó nia nó con hát nó cay mê nó cay nó
เพราะไปไอ้ที่ที่เขาตั้งชีวิตมาหาไปนั่นน่ะว่า
giờ vàng ơi.
อืม แม่ลูกนะคะ แม่ลูก
Giờ hát nó nia nó mới là có cái gì nó cay
เอามาห้องจัดกินจัดกินแล้ว
có mê chưa
กินก็จะจัดมากิน
hả?
จัดร้อนไว้จัดเหือจังลีเหมือน
Đây.
จัง
Ôi, giờ là sang luôn bữa rồi mà. Qua sang là mày tao cho ai đi qua mà nó em mong tiếp lăng nữa này. Ai đi qua bên đường đi lâu đấy.
อืม เดี๋ยว
Rồi mong tiếp lăng nữa.
เจอหนุ่มเจอหนุ่ม
ไปพุทธาราชมยอจ้าลุกเด้อ
พลอยเจอหนุ่มนะคะพลอย
Thì là là cái ai ai lúc lúc chúng mà lúc chúng
แต่น้องพลอยก็ท้องแล้วนะคะ ไม่ค่อยกล้า
chúng
จำก็อะไรเนี่ย
làm một đồng bài ai lúc đó là cái một đồng bài ai qua sang phút.
ไอ้ไอ้ที่ทำอะไรเนี่ยท่านจะยืนหัวโอ้
Đáp ai xiên rượt cụ này hả? Tôi này chia cua thôi. Mà chia rồi nượt chứ. Hả?
เออ
Vâng.
อ่า
มา มา เดี๋ยวใส่ตัวในงานดิมามา มา มา มาบนเบี้ยได้สิมา
ไปแล้วค่ะ เอาออกนะคะ ให้พวกเราได้เก็บขี้ได้นะคะ เดี๋ยวพ่อควานนะคะ จะไป ขนไพลินกลับมาบ้านต่อ เอาไปมาตรงนู้นแล้วแล้วต่อไปก็พวกเรานะคะ เก็บ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย